นี่พี่เบ้ เคยมีคนแปลกหน้าทักมาในแชทว่าน้องน่ารักจังขอไอดีเกมหน่อยไหม
ระวังนะน้องมูมู เพราะบางทีคนที่ดูเหมือนจะใจดีอาจเป็นนักค้ามนุษย์
จริงเหรอ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าโซเชียลมีเดียถูกใช้เป็นเครื่องมือของนักค้ามนุษย์ยังไง และที่สำคัญเราจะปกป้องตัวเองยังไงได้บ้าง รู้ไหมมูมู นักค้ามนุษย์ใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือหลักเลยนะ พวกเขาจะสร้างโปรไฟล์ปลอม ทำตัวเหมือนเพื่อนที่แสนดี ชวนคุยจนเราไว้ใจแล้วเริ่มหลอกล่อ
หลอกยังไงอะแบบส่งของฟรีมาให้เหรอ
ใช่เลย เช่น เสนอเติมเกมให้ หรือบอกว่าจะให้เงิน แต่จริงๆ แล้วเนี่ย เขาน่ะแค่ต้องการข้อมูลส่วนตัวของเรา อย่างปีที่แล้วมีข่าวเด็กสิบขวบถูกหลอกให้ถ่ายภาพลับแลกเพชรในเกมออนไลน์ และเมื่อเด็กไม่ทำตาม คนร้ายก็ข่มขู่ว่าจะส่งภาพไปให้ครอบครัวดู
โอ๊ยน่ากลัวมากเลย แล้วทำไมพวกคนร้ายถึงล่อลวงเด็กได้อะพี่เบ้
เพราะคนร้ายใช้คำพูดที่ทำให้เด็กกลัว เช่น ถ้าไม่ทำตาม ฉันจะเปิดเผยความลับทั้งหมด เด็กก็เลยไม่กล้าบอกใคร พี่จะบอกว่าอินเทอร์เน็ตมันง่ายต่อการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว เช่น รูปภาพ ชื่อ ที่อยู่ หรือแม้แต่โรงเรียนของเรา และบางคนไม่รู้จักการตั้งค่าความปลอดภัยในโซเชียลมีเดียด้วยซ้ำ
แบบนี้นะคะมนุษย์ก็รู้หมดเลยสิว่าเราอยู่ที่ไหน
ใช่ และบางครั้งพ่อแม่ก็คิดว่าเด็กเล่นเกมอยู่ในบ้านจะปลอดภัย แต่จริงๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ ผลกระทบมันหนักมากนะ ทั้งจิตใจและอนาคต เช่นเด็กบางคนกลายเป็นคนหวาดกลัว ไม่ไว้ใจใครอีกเลย หรือบางคนเสียโอกาสทางการศึกษาไปเลยนะน้องมูมู พี่เลยมีวิธีป้องกันตัวจากภัยออนไลน์มาฝากทางน้องๆ และผู้ปกครองที่รับชมคลิปนี้อยู่สำหรับเด็กอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวกับคนแปลกหน้า ระวังสิ่งที่ดูดีเกินจริง เช่น ของฟรี เติมเกมฟรี และก็อย่าลืมแจ้งผู้ใหญ่ทันที หากมีพฤติกรรมแปลกๆ ส่วนสำหรับผู้ปกครองต้องสอนลูกเรื่องความปลอดภัยบนโลกออนไลน์ ใช้เครื่องมือป้องกัน เช่น การตั้งค่าความปลอดภัยในแอปพลิเคชัน ติดตามกิจกรรมออนไลน์ของลูกอย่างใกล้ชิด จำไว้นะทุกคน อินเทอร์เน็ตคือดาบสองคม ใช้ให้ดีก็มีประโยชน์ แต่ถ้าไม่ระวังก็อาจจะเป็นอันตรายได้
ใช่ และอย่าลืมนะ ถ้าเจออะไรแปลกๆ ให้รีบบอกผู้ใหญ่ หรือโทรหาสายด่วนพี่สายเด็กเบอร์ หนึ่งสามแปดเจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า